CPF ได้นำกิจกรรมผสมผสานมาร่วมนำเสนอในงานนะครับ โดยธีมงานของ CPF ที่ใช้คือ Sustainnovation Behind Every Bite หมายถึงการมีนวัตกรรมของอาหารในทุกๆส่วนที่เรานำมาเสนอต่อผู้บริโภคในทุกๆคำเพื่อทำให้ผู้บริโภคได้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์นวัตกรรม และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับ งาน SX ที่จัดในครั้งนี้เป็นการให้ความรู้และให้ประสบการณ์ที่ดีมากต่อผู้เข้าชมงานทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะในบูธของ CPF เอง มีการนำเสนอกิจกรรม Interactive นะครับ เพื่อให้ความรู้กับผู้เข้าชมงานถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม จากกระบวนการผลิตอาหาร รวมถึงการที่เราทานอาหารที่ดี ส่งผลต่อกาย ส่งผลต่อใจทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ในขณะที่ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ในธีมของงานปีนี้ของ CPF ได้นำเสนอคือทุกคำทุกคนมีส่วนลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสำหรับงาน SX ในปีนี้นะครับ จัดขึ้นในช่วงเวลา 26 กันยายน จนถึงวันที่ 5 ตุลาคมนะครับ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ ได้เข้ามาเรียนรู้ทำความเข้าใจ และเห็นถึงผลกระทบที่เรากำลังสร้างต่อสิ่งแวดล้อม และเรามาช่วยกันครับ เป็นส่วนหนึ่งในการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมร่วมกัน CPF มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมงาน SX ในปีนี้นะครับ สิ่งที่เรานำเสนอต่อผู้บริโภคมาโดยตลอด ก็คืออาหารที่เน้นนวัตกรรม และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งส่งผลให้ร่างกายของผู้บริโภคมีสุขภาพที่แข็งแรงและมีชีวิตที่ดี ในการนี้ CPF ได้นำกิจกรรมที่เราเรียกว่าเป็นการผสมผสาน ทั้งการให้ความรู้และการมีความสนุกกับการเรียนรู้ร่วมกัน ถึงการผลิตอาหารและการบริโภคอาหารว่ามีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้าง เพื่อให้ทุกคนสามารถเลือกสรรอาหารที่ถูกต้อง และมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด SX 2025 พอเพียง ยั่งยืน เพื่อโลก
สำหรับบูธของ BJC นะคะ เราจัดนิทรรศการนะคะ ภายใต้ธีม Highway to Net Zero ค่ะ ต่อเนื่องจากทุกๆ ปีที่ผ่านมาค่ะ โดยเราจะนำเสนอข้อมูลที่เป็นการดำเนินงานด้านความยั่งยืนขององค์กรนะคะ ว่าในแต่ละปีเนี่ยเรามีพัฒนาการอะไรบ้าง เพื่อจะทำให้โลกยั่งยืนแล้วก็น่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ โดยไฮไลท์ของงานนะคะ จะเป็นการนำ Product ค่ะ มาให้ทุกท่านได้มีโอกาสทำเวิร์กช็อปแล้วก็ได้ สินค้าของเรากลับไปเป็นของที่ระลึกด้วยค่ะสำหรับงาน SX นะคะเราจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะในทุกๆปีเราจะมีโอกาสได้เห็นทั้งเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมนะคะจากองค์กรทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กนะคะอยากเชิญชวนทุกคนที่สนใจเรื่องของการดำเนินงานด้านความยั่งยืนค่ะให้เข้ามารับชมนะคะแล้วก็มาดูกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นภายในงานค่ะนอกจากท่านจะมีโอกาสได้รับทราบแล้วว่าแต่ละองค์กรแต่ละหน่วยงานทำอะไรเรื่องความยั่งยืนบ้างท่านยังมีโอกาสได้รับทราบว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันทำให้โลกยั่งยืนและน่าอยู่มากยิ่งขึ้นได้อย่างไรค่ะ BJC รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งสำหรับงาน SX ในทุกๆปีนะคะเราอยากให้ทุกท่านนะคะได้เห็นว่าเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยควรจะเกิดขึ้นจากทุกๆคนทุกๆฝ่ายจริงๆนะคะไม่ใช่เพียงแต่องค์กรใหญ่ๆหรือหน่วยงานภาครัฐเท่านั้นนะคะแต่ทุกๆคนไม่ว่าจะตัวเล็กแค่ไหนนะคะเราก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาทำให้โลกเรายั่งยืนได้มากยิ่งขึ้นค่ะ SX 2025 พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลกค่ะ
ค่ะสำหรับปีนี้นะคะ Indorama Venture เราค่ะ เราก็มาในคอนเซปต์ที่เรียกว่า value creation ค่ะ เพราะเราต้องการที่จะส่งมอบคุณค่าให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในทุกมิติของบริษัทเราเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่การใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่า กระบวนการรีไซเคิลซึ่งถือว่าเป็นจุดสำคัญในการที่จะใช้ทรัพยากรพลาสติก แล้วก็น้ำมันดิบอย่างมีคุณภาพนะคะ รวมไปถึงการส่งมอบประโยชน์ให้กับสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะ และในปีนี้เนี่ยที่เป็นไฮไลท์ของบริษัทเราเลยก็คือเรื่องของการแสดงนวัตกรรมที่ถือว่าเป็น breakthrough innovation สำหรับตัววัสดุแล้วก็บรรจุภัณฑ์ PET เส้นใยไฟเบอร์ รวมถึงเคมีภัณฑ์ที่อยู่ล้อมรอบตัวเราด้วยค่ะ และที่สำคัญที่สุดที่พลาดไม่ได้นะคะ ก็คือเรามี Kids Zone ค่ะ ซึ่งจะเป็นโซนที่เปิดโอกาสให้เยาวชนเนี่ยเข้ามาเรียนรู้เรื่องกระบวนการรีไซเคิลและระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนของพลาสติก PET ซึ่งจะทำออกมาได้อย่างสนุกสนานมากกว่าเดิมค่ะสำหรับงาน SX ปีนี้นะคะ ก็ถือว่ามีความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งค่ะ และเป็นงานที่ถือว่าเป็นเวทีหลักที่จะเชื่อมโยงทุกภาคส่วนเข้าด้วยกันในการที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รวมถึงสร้างสิ่งที่ดีกว่าเพื่อกับโลกใบนี้นะคะ และในปีนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เราไม่ได้เพียงมองว่า sustainability หรือความยั่งยืนเนี่ยเป็นเรื่องของกลยุทธ์เท่านั้น แต่เรามองว่าเป็นการสร้างคุณค่าร่วมกันที่ทุกคนก็สามารถทำได้เพียงการลงมือทำนะคะ และการมาร่วมในงานครั้งนี้ก็ถือว่าคุณมีส่วนช่วยทำให้โลกนี้ดีขึ้น และยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ Indorama Venture นะคะ เราก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงาน SX แล้วก็อยากขอประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านนะคะ มาร่วมในงาน SX ปีนี้ด้วยค่ะสำหรับเราการทำ sustainability หรือความยั่งยืนนะคะ ไม่ใช่เป็นแค่เพียงกลยุทธ์ค่ะ แต่ทุกคนสามารถที่จะช่วยกันได้ เพียงคุณลงมือทำอย่างจริงจัง SX 2025 พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลก
ในปีนี้นะครับทาง Star Print ของเราเนี่ยมีไฮไลท์ที่สำคัญจริงๆแล้วเนี่ยผมก็พูดเลยเกี่ยวกับเรื่องของ Sustain Innovation นะครับ Sustain Innovation เนี่ยก็คือ Sustainable บวกกับ Innovation นะครับจริงๆแล้วนะครับเราต้องมี ความคิดนะครับหรือสิ่งผลิตใหม่ๆนะครับที่ยั่งยืนนะครับคู่กับสังคมประเทศไทยตลอดไปครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ทาง Star Print ของเราเนี่ยมองไว้ครับทาง Star Print นะครับมีความภูมิใจนะครับที่เราได้มาร่วมงานนี้นะครับเพราะเราเป็น คู่ค้านะครับแล้วก็เป็นพันธมิตรทางการค้าที่จะมีแรงขับเคลื่อนผลักดันนะครับทำให้ประเทศไทยนะครับ มีผลงานดีๆเติบโตไปด้วยกันนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางปฏิภาณของผู้บริหารของ Star Print ได้บัญญัติไว้ครับจริงๆแล้วนะครับสุดท้ายนี้ผมอยากจะเชิญนะครับทางประชาชนหรือนักศึกษาหรือผู้ใฝ่หาความรู้นะครับมาเรียนรู้นะครับว่าบรรจุภัณฑ์นะครับที่ทาง Star Print ผลิตขึ้นเนี่ยมันเป็น sustainable innovation อย่างไรนะครับเมื่อก่อนเราอาจจะคุ้นเคยว่าsustainable นะครับแต่ของเราเองเนี่ยนอกจาก sustainable แล้วเรามี innovation เข้ามาเสนอเข้ามาผสมผสานนะครับทำให้สินค้าของเราเนี่ยนำไปสู่อนาคตได้เลยครับ SX 2025 พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลกครับ
สำหรับบูธของ Thai Beverage Can ในงาน SX นะคะ เชื่อไหมคะว่าปีนี้เราเริ่มกันมาถึงปีที่ 5 แล้วนะคะ ก็บูธของเราจะอยู่ในโซนของ Better Living ค่ะ ซึ่งในเป้าหมายของเราในปีนี้ก็คือเพื่อตอกย้ำ การคัดเลือกหรือการใช้วัสดุที่สามารถรีไซเคิลได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ก็คือตัวกระป๋องอลูมิเนียม ซึ่งในปีนี้นอกจากทรงของกระป๋องที่พวกเราทุกคนเคยคุ้นเคยอยู่ในร้านสะดวกซื้อ เรามีทรงเป็นกระป๋องที่เป็นลักษณะขวดด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นรายแรก ในประเทศไทยแล้วก็Southeast Asia เลยค่ะ ดีใจมากค่ะ ดีใจทุกปีที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานในงาน SX นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ปีแรกนะคะ เราก็ถามตัวเองว่าในเรื่องของ sustainability หรือเรื่องของความยั่งยืนนั้นเนี่ยเราจะประกอบร่างหรือประกอบภาพในแง่ของเราที่เป็นธุรกิจ B2B ได้อย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งณปีนี้ค่ะ เราก็เข้มงวดขึ้นนะคะ นอกจากเรื่องการคัดเลือกวัสดุนะคะ ความรับผิดชอบตั้งแต่ต้นทางไม่ว่าจะเป็นการคัดเลือกวัตถุดิบที่มาจากการ low carbon แล้ว เราก็ยังทำโครงการต่างๆนะคะกับ หลายๆ stakeholder โดยเฉพาะในชุมชนที่สำคัญสำคัญ เพื่อที่จะเก็บกระป๋องนั้นกลับมาเข้าสู่ระบบรีไซเคิลแล้วก็ยังเอากระป๋องใบเดิมนั้นนะคะที่เป็นปู่ย่าตาทวดของเราในอดีตนะคะ กลับเข้ามาแล้วก็กลับมาเป็นกระป๋องใบใหม่ได้ด้วยค่ะ ปีนี้เข้มข้นมากขึ้นแล้วอยากเชิญชวนให้ไปดูที่บูธของเราด้วยค่ะ การที่จะมาในงาน Sustainability Expo ปี 2025 นี้เนี่ย มีความสำคัญอย่างไร ต้องบอกว่า เราอาจจะมองว่าในเรื่องของ sustainability หรือเรื่องของความยั่งยืนเป็นเรื่องของธุรกิจหรือ corporate ที่มาร่วมมือกันนะคะ มาสร้างแรงขับเคลื่อนความร่วมมือสำคัญยิ่งใหญ่กว่านะคะ ความร่วมมือก็คือเราไม่สามารถที่จะอยู่คนเดียวทำงานคนเดียวเป็นบริษัทเดียวได้ แต่ละบริษัทเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นนะคะที่เข้ามาร่วมงานในงานนี้ เป็นโอกาสดีอย่างยิ่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนนะคะ ภาคธุรกิจ ภาคประชาสังคม หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเรามาดูนวัตกรรมร่วมกันค่ะ เรามาเห็นความร่วมมือนวัตกรรม และก็โครงสร้างการจัดการเรื่องของความยั่งยืนในประเทศไทย รวมทั้งหมดอยู่ในงานนี้งานเดียวเลยค่ะ เราคงจำได้นะคะ เราจะเห็นน้ำดื่มที่อยู่ในกระป๋องนะคะ แล้วก็เป็นตราโลโก้ที่กำลังจะบอกว่านี่คือเรากำลังทำงานเพื่อโลกเพื่อความยั่งยืนของโลกจริง ๆ น้ำดื่มแบบนั้น Thai Beverage Can นะคะหรือ TBC เราเป็นผู้ผลิตร่วมกับทางกลุ่มไทยเบฟนะคะ เพื่อให้ได้ภาคประชาชนแล้วก็ทุกๆ คนได้เห็นว่าน้ำดื่มในกระป๋องนั้นสามารถเป็นทางเลือกในอีกหนึ่งทางเลือกในด้าน sustainability ได้เช่นกันนะคะ เราร่วมมือกันนะคะ คนละเล็กคนละน้อย เก็บกับแพคเกจจิ้งเพื่อวันที่ยั่งยืนของทุกคนค่ะ SX 2025 พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลกค่ะ
So this year, Royce is highlighting in particular extended producer responsibility and how our Royce cycling system is going to support that extended producer responsibility. We feel that this is extremely important because this is one of the responsibilities that all corporations and companies around the world, not just in Thailand, we have to be responsible for our waste and how we can find ways to recycle that waste to enable a circular economy. SX 2025 is a great show. It's an opportunity for you all to experience what it's like living in a world that has sustainability and circularity going on. And we hope that all consumers and people from every walk of life can experience what it's like living in a world that has sustainability and circularity at its core. I think in every SX show, we have always been very excited and very challenged to come up with new ideas, and it's no difference for SX 2025. We see that as the shows progress, we as a company, we are also evolving to make sure that we enable sustainability at the core of our business. So please come to SX 2025. It's going to be a great show. So come and join us. So SX 2025, Sufficiency for Sustainability, that is a very core slogan for our SX 2025, and that's going to continue to drive sustainability and circularity in Thailand and the world over. Thank you.
ในบูธก็จะเกี่ยวกับเรื่องงานพัฒนานะครับ ก็เน้นเรื่องความยั่งยืนนะครับของทางธนาคารโลก ตั้งแต่เรื่อง climate change เรื่องการเปลี่ยนผ่านพลังงานนะครับ แล้วก็เรื่องการพัฒนาเมือง และเรื่องนวัตกรรมเป็นต้นนะครับ โดยปีนี้เนี่ยทาง World Bank เองเนี่ยก็จะมาเปิดตัวรายงานครับเรื่อง Country Climate and Development Report สำหรับประเทศไทยด้วย แล้วก็มีการพูดคุยกันเรื่องบริหารจัดการน้ำด้วยครับ งาน XX เนี่ยสำหรับเราเนี่ย เป็นการรวมตัวกันของกลุ่มคนที่มีความเชื่อในเรื่องความยั่งยืนนะครับ ทางธนาคารโลกเองเนี่ยก็เป็น หนึ่งใน partner หลักนะครับ การมาร่วมกันครั้งนี้ก็ได้พบปะพูดคุยกับคนที่มีแนวคิดเดียวกันนะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้การพัฒนาเนี่ยมันมีความยั่งยืนครับผม งาน SX นะครับได้ความรู้ได้ความสนุก แล้วก็ได้พบปะผู้คนหลากหลายครับ ก็ถ้าเกิดมีเวลาครับรับรองว่าไม่เสียดายเวลาแน่นอน ถ้าเกิดเข้ามาร่วมรับชมแล้วก็รับฟังสิ่งต่างๆที่ SX สามารถที่จะนำเสนอครับ ความยั่งยืนเนี่ยเป็นเทรนด์ใหม่ของโลกนะครับแล้วก็การปรับตัวด้วย คราวนี้เทรนด์ใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ แนวคิดใหม่ๆ ในเรื่องการอยู่กับธรรมชาติและการปรับตัวเนี่ย จะมีการนำเสนอในตัวงาน XX อยู่แล้วนะครับ และโดยปีนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามีความเข้มข้นเยอะขึ้นครับ SX 2025 ครับ พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลกครับ
ปีนี้ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมงาน SX Expo นะครับ เราถือว่าเราเป็นบริษัทรถบรรทุกนะครับ บริษัทรถเพื่อการพาณิชย์ ดังนั้นเนี่ยในทุกๆปีเรามี พันธกิจร่วมกับทาง SX Expo อยู่แล้วนะครับ ทุกๆปีเราจะมี innovation ใหม่ๆ มานำเสนอในงาน SX Expo เช่นเดียวกันกับในปีนี้ครับ Hino ก็มีนวัตกรรมใหม่ๆ มานำเสนอนะครับ เราเรียกในวันนี้เป็นธีมคอนเซปต์ว่าเป็น Sustainability Journey หรือ Green Journey ของทาง Hino นะครับ Green Journey ของทาง Hino มีอะไรบ้างนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาชมที่บูธของเรา Green Journey ของ Hino เนี่ยประกอบด้วย 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกของเราก็คือ Green Manufacturing นะครับ หรือโรงงานสีเขียวนะครับ Hino มีโรงงานผลิตอยู่ทั้งหมดในประเทศไทยอยู่ที่ 4 แห่งนะครับ แล้วก็ในทุกแห่งเนี่ยเราพยายามจะลดการเรียกว่าสิ่งเสียหาย สิ่งที่ไม่ดีกับสิ่งแวดล้อม แต่เราก็เพิ่มพูน เช่นบางโรงงานเนี่ยเรามีการมีพื้นที่ปลูกต้นไม้พื้นที่สีเขียวนะครับที่จะทำให้สร้างออกซิเจนหรือลดคาร์บอนไดออกไซด์ลงไปนะครับ Green ตัวแรกผ่านไปแล้ว Green Manufacturing Green ที่ 2 คือ Green Product ปีนี้ Hino มีการเปิดผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือ Hino Euro 5 นะครับ Hino Euro 5 เนี่ยเป็นรถสันดาปปกติแหละครับ แต่ว่าที่ลดลงก็คือเรื่องของ emission มลภาวะนะครับที่ปฏิบัติตามกฎข้อบังคับของทางภาครัฐนะครับ เดิมเนี่ยภาครัฐเนี่ยบังคับแค่ Euro 3 แต่ปีที่แล้วเนี่ยภาครัฐบังคับเพิ่มเป็น Euro 5 นะครับตอนนี้ปีนี้ Hino มีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมา Euro 5 ช่วยอะไรช่วยในเรื่องของ emission ต่างๆ ที่มันจะดีขึ้นนะครับและรถบรรทุกของ Hino เนี่ยเรียกว่าดีกว่าค่ามาตรฐานที่ภาครัฐกำหนดด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยมาดูกันว่าเทคโนโลยีอะไรของ Hino รถบรรทุกอะไรของ Hino มันจะดีบ้างสำหรับ SX Expo ในปีนี้ แล้วก็ Green สุดท้ายนะครับก็คือ Green Technology นะครับแน่นอน ทุกประเทศทุกธุรกิจนะครับต้องดำเนินด้วยเทคโนโลยีนะครับดังนั้นเช่นเดียวกันในปีนี้ Hino ก็มี Green Technology ของ Hino ที่เรียกว่า Hino Connect มา present ในงานด้วยนะครับนอกจากนี้เรายังมีในเรื่องของ Simulator มาดูซิว่า Simulator คุณมาลองขับรถบรรทุกดู ผมเชื่อว่าบางคนอาจจะไม่เคยขับลองรถบรรทุก ไม่เคยขับรถบรรทุก มาดูกันว่าถ้าขับรถบรรทุกแล้วมันจะเป็นลักษณะไหนแล้วมันช่วย save โลกทำให้โลกดีขึ้นได้อย่างไรนะครับก็ 26 กันยาถึง 5 ตุลานี้มาชมที่บูธฮีโน่กันครับแล้วมาสัมผัสกันว่าฮีโน่ทำให้โลกดีขึ้นยังไงครับมีรวมกับบริษัทต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนและวิสาหกิจเนี่ยมารวมกันเพื่อเสนอไอเดียไอเดียเป็นสิ่งสำคัญมากครับไอเดียจะทำให้โลกนี้มันดีขึ้นได้เพราะว่าถ้าไอเดียใหม่ๆมันเกิดขึ้นเนี่ยอย่างน้อย gen ใหม่ๆคนบุคลากรใหม่ๆหรือเยาวชนใหม่ๆเนี่ยเขามาได้เรียนรู้แนวคิดใหม่ๆว่าภาครัฐทำอะไรอยู่ภาคเอกชนทำอะไรอยู่แล้วเอาแนวคิดเหล่านั้นมารวมกับ พลังของเขาเนี่ยพอมาร่วมมือกันปุ๊บอะผมเชื่อว่านี่แหละครับมันเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้โลกใบนี้ดีขึ้นดังนั้นเนี่ยงานครั้งนี้ถือว่ารวมนวัตกรรมใหม่ๆรวมความรู้ใหม่ๆที่ไม่แค่เด็กๆอย่างเดียวทุกเจนทุกวัยสามารถมาร่วมได้แล้วก็สามารถที่จะ สร้างสิ่งใหม่ๆที่เรียกว่า innovation ใหม่ๆให้กับโลกใบนี้ได้นะครับก็ขอเชิญชวนทุกๆคนนะครับเข้ามาชมงาน SX Expo 2025 ในปีนี้นะครับงานนี้แน่นอนผมว่าไม่ใช่แค่ฮีโน่บริษัทเดียวที่จะนำนวัตกรรมใหม่ๆมานำเสนออยากให้ทุกคนมาสัมผัสดูว่า Green Technology ของ Hino Green Product และ Green Manufacturing ของ Hino มีอะไรบ้างนะครับตามสโลแกนที่ Hino บอกไว้ว่า Green ทุกอย่างของ Hino เนี่ยมันทำภายใต้คำว่า Always Professional นะครับ Hino ทำทุกอย่างเหมือนมืออาชีพดังนั้นเนี่ยมาดูซิว่า Green Professional ของ Hino จะเป็นยังไงกันครับก็ทาง Hino รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้ร่วมงานในครั้งนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมกล่าวไปนะครับครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกของทาง Hino แต่ว่าเป็นครั้งเรียกว่าตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่ SX Expo มีงานมา Hino เข้าร่วมโดยตลอดนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่า Hino ได้รับเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับแล้วก็เชื่อว่า ตลอดไป Hino คงได้มีโอกาสได้ร่วมกับ Expo ตลอดไปนะครับ SX 2025 พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลกครับ